ครับไกด์lanna นะครับผมก็ยังอยู่ที่บ้านดอยดินแดงครับตอนนี้เป็นร้าน ขายของราคาย่อมเยาวนะครับมันจะมีแบบ ราคาสูงนิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นราคา discount นะครับเป็นราคาไปราคาลดราคาครับ ก็จะเป็นงานพวกนี้ครับ นี่ครับใบละร้อยนะครับ ร้อยยี่สิบ จานแบบนี้นะครับสวยๆอย่างนี้ แปดสิบบาทครับ ก็จะเป็นงานบางชิ้นก็จะเป็นงานนะครับมีรอยแตกมีรอยนะลองดูนะครับถ้ายังใช้งานได้อยู่ ก็มีเป็นอ่างครับ อันนี้จริงๆแล้วผมว่าเป็นการน้ำชาแต่เอามาประดับไม้อย่างนี้ก็สวยดีนะครับ เป็นถาดครับ แก้วกาแฟอ๋ออันนี้สวยครับ สีสวยครับวันนี้ หนึ่งร้อยบาทครับแก้วกาแฟใบนี้ อันนี้นี่ครับเป็น เจกันเนี่ยให้เจกันแต่ผมว่าคล้ายๆกับ ถ้าเราเคยเห็นในหนังเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็น ขวดใส่เหล้าสาเกอะไรประมาณนั้นนะครับคล้ายๆอย่างนั้น รูปทรง อันนี้เป็นการน้ำชาครับ แล้วก็เมื่อกี้อันนี้ที่เราเห็น พ่นสีอยู่นะครับ นะฮะก็จะเป็นคล้ายๆเป็นถาดอย่างนี้ครับ หนึ่งร้อยบาทครับ นี่ครับคล้ายๆเป็น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนพานนะครับ ชิ้นนี้ หนึ่งพัน บาทครับ